ชาตรูลมพัดเย็น เก่งขึ้นมาคู่ใจ ฝึกฝนมาวันแล้ววันเล่าไม่เคยท้อไม่เคยไกล หัวใจสู้ยิ้มสู้โลก ขี่ไปบนเส้นทางฝัน มีมาเป็นเพื่อนทางเดียวกันไม่มีวันโดดเดี่ยวเลย ตลอนขี่ ชีวิตที่ฝันใฝ่ ขี่ไปทุกเส้นทางด้วยใจมั่นคง ผ่านทุกลมฝน ไม่เคยหวั่นไหว เก่งกับมาคู่ใจ จะไปจนสุดทาง เก่งเคยพลาดพลั้ง แต่ใจยังสู้ไม่ถอย มาคือเพื่อนที่คอยอยู่เคียงข้างไม่ห่างหาย ในวันที่โลกหมุนเร็ว ใจกันยังมั่นหมาย ฝึกมาด้วยหัวใจ เรียนรู้ไม่หยุดไป ตลอดขี่ ชีวิตที่ฝันใฝ่ ขี่ไปทุกเส้นทางด้วยใจมั่นคง ผ่านทุกลมฝน ไม่เคยหวั่นไหว เก่งกับรักคู่ใจ จะไปจนสุดทาง
โอ้ ขอบคุณมากครับ เพื่อนๆครับรู้ไหมครับว่า น้ำดื่มเกลือแร่พวกนี้ก็เปรียบเสมือนอิเล็กโทรไลต์นะครับผม ซึ่งเวลาเราออกกำลังกายหนักๆหรือออกกำลังกายกลางแดดที่ต้องสูญเสียเหงื่อมากๆเนี่ย คนนะครับยังต้องชดเชยนะฮะเกลือแร่ที่สูญเสียออกมากับเหงื่อนะครับผมด้วย ผลิตภัณฑ์เหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมม้าก็เช่นกันนะครับม้าเนี่ยก็ต้องการผลิตภัณฑ์ที่เป็น ชดเชยนะครับเกลือแร่ที่ออกมากับเหงื่อนะครับผมนั่นซึ่งนั่นก็คืออิเล็กโทรไลต์นั่นเองนะครับยิ่งช่วงหน้าร้อนแบบนี้ด้วยเนี่ยม้าจะผลิตเหงื่อเยอะนะครับผมและมีโอกาสเกิด heat stroke ได้ง่ายๆมากนะครับผมเพราะฉะนั้น การที่เราเติมอิเล็กโทรไลต์ครับเติมเกลืออิเล็กโทรไลต์เนี่ยลงไปในมื้ออาหารให้เขานะครับผมเป็นประจำทุกๆวันนะครับจะช่วยทำให้เขาไม่มีอาการ dehydrate หรืออาการขาดน้ำนะครับผมและเป็นการช่วยชดเชยนะครับเกลือแร่ต่างๆที่สูญเสียออกมากับเหงื่อนะครับผมเพราะฉะนั้นและอีกอย่างนะครับผมอิเล็กโทรไลต์นะครับยังมีส่วนช่วยนะครับทำให้ม้าลดอาการเกิดการเสียดนะครับได้อย่างเห็นผลด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นอย่ามองข้ามในจุดเล็กๆเหล่านี้นะครับเพราะอาจจะเป็นจุดเล็กๆแต่ก่อเกิดให้เกิดปัญหาใหญ่ในภายภาคหน้าขึ้นได้นะครับผมเพราะฉะนั้น อย่าลืมเติมอิเล็กโทรไลต์ให้ม้าด้วยนะครับผมโดยเฉพาะในหน้าร้อนแบบนี้นะครับโอกาส heat stroke เกิดขึ้นได้ง่ายมากนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมเก่ง Talonkhee นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปส่วนคลิปหน้านั้นผมจะนำอะไรมานำเสนอก็โปรดติดตามกันตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
ตลอนขี่ ชีวิตที่ฝันใฝ่ ขี่ไปทุกเส้นทางด้วยใจมั่นคง ผ่านทุกลมฝนไม่เคยหวั่นไหว